โอเคเดี๋ยว
วิจาแข็ง
พ่อทำให้หยิบให้
เอา
no no เอาแขนออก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 เอามือออก อ่ะหยิบ
ที่ไหนดีนะอันนี้คือ ที่อยู่แล้ว
อันไหน โอเคไหม
คุยเย่
ใครเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
เด็กดีต้องทำยังไงนะ
นี่แบบ
น่ารักยังไง
อย่างนี้ย
น่ารักยังไง
อย่างนี้
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เด็กดีแล้ว
เอาของไหว้สวยๆ
ไม่มีสตรอเบอรี่
ก้มหัวด้วย โอเค
มันไม่มี
เอาไหว้สวยๆไหว้สวยๆก่อน
ไว้พ่อพ่อสวยๆพ่อให้กิน
ไหว้พ่อๆก่อนสวยๆ
ไว้ สวยๆ
ตานี่มองสตรอเบอรี่
ตามอง
พี่ดู
มันต้องแน่
มาแบบนี้
อะไร
กับพ่อแน่เลย
มาแบบนี้ด้วย
อะไร ทำไมอ่ะ
แปะแปะ
ให้ทำอะไรนะ
ปะ
แปะให้พวกพ่อแบ่งให้เหรอ
ไม่
วิธีดูขยันขยัน
อันไหนลองโดนให้ดูดิมันเดินยังไง
ไหนอ่ะพ่อก็ไม่เห็นเขย่งเลย
ไม่เขาขยันไปเอง
เอาหนูลองทำให้ดูดิว่าเป็นยังไง
ไหนอ่ะไหนอ่ะเขย่งยังไง
เขาขยันไปแบบนี้เขาไป
ไหน
เอาลองเดินไปดูดิเดินดูดิเดินให้ดูดิทำยังไงอะพี่ธีทำไง
เนี่ยเหรอ
พี่ซีกระดูกหมูมากี้เลย พี่ซีกระดูกหมูพี่ซีกระดูกหมูมากี้เลย
อะไรนะ กระโดดเหมือนมังกี้ได้ไหมอันตรายไหมกระโดดเหมือนมังกี้ อันตรายไหม
ไม่อันตราย
ไม่อันตรายเหรอมังกี้อ่ะน้องกี้ตกลงมาเจ็บๆเลยนะ
เมื่อกี้ตกลงมาตัวไหน
ฮะตกลงมาจากไหนอ่ะไม่
ตกลงมามันตกลงมากับกระโบสูงสูง
ใช่แล้วเขาเจ็บไหม
เขาไม่เจ็บแล้ว
อ้าวเขาไม่เจ็บได้ไงเขามังกี้ตกลงมานะคุณหมอห้ามเลยนะ คุณหมอห้ามป่ะ
คือหมอก็คือหมอก็ไม่เอา
ไม่ห้ามเหรอคุณหมอบอกว่า อะไรนะ
อย่าเล่นนะอย่าเล่นกับพ่อพ่อนะ
หมอบอกว่า มังกี้ทำไมนี้ไม่
พ่อพ่อ
เธอ กระโดดไม่ได้
No more monkey jumping on the bed ป่ะ
พ่อพ่อเร็วเลย
อุ้ย
เอาเลยทำโทษ
เมื่อกี้พ่อบอกว่าคน เด็กคนไหนซนน่ะ จะต้องโดนยังไงนะ โดนอะไรนะ โดนพ่อทำอะไรนะ
ทำไมพี่ที่เดินขยิงขยิง
โดนพ่อทำอะไร
ทำไมพี่ที่เดินขยิงขยิง
ไหน
ทำไมพี่ที่เดินขยิง
ไหนอ่ะไหนไปดูซิพี่ธีเดินเขย่งจริงป่ะ พี่ธีไหนพี่ธีเดินให้ดูหน่อยได้ไหม
พี่ไม่ได้หาไม่เดินเลยพี่ไม่เดินเลย
พี่ธีเดินให้ดูหน่อยน้องถามมาน้องอยากรู้ว่าทำไมพี่ธีเดินเขย่งลูก
ยังไม่เอาไม่จับขรู้
พี่จะขับรถเหรอ เดินให้ดูหน่อยได้ไหมพ่ออยากรู้อะ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เดินเหรอ
บอ
แล้วพี่ไหนวิธีเดินไงนะ
ตัวนี้
ไม่เอา พ่อป้า พ่อป้าเร็ว
ใครทำอะไรอีก
นี่ไง
ใครทำอะไรอีกเนี่ย
มายิ้มมาแล้วพี่ด้วยค่ะดูมายิ้มมา
อุ้ยระวังโดนหนีบนิ้ว
ก็ไม่ดู
ใครซนพ่อบอกว่าใครซนโดนอะไรนะ
ก็ไม่ดู
โดนหอมแก้มใช่ไหมมา
ไม่ได้แข็ง
โอเคเดี๋ยวพ่อ หยุดเดี๋ยวพ่อทำให้ถอยถอยถอย
ไม่ใช่
พ่อหยิบให้
เอา
โนโนเอาแขนออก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 เอามือออก อ่ะหยิบ
ที่ไหนดีนะอันนี้คือ ที่อยู่แล้ว
อันไหน
ปูปู
โอเคไหม
คุยเย่
พระพี่เอาไหมพระพี่เอาน้ำแข็งไหมครับไม่เอานะ
ไปยาขนมไข่ ก็ขนมไข่ แล้วขนมไข่ ขนมไข่
นั่งลงดีๆเดี๋ยวพ่อหยิบให้
ขนมไข่
นั่งลงดีๆก่อนนี่ ลงมา
พี่ลงไม่ได้เลย
พี่จะกินอะไรพี่เอาสักอย่างพี่
จะเอา
เอาปังหรือเอาขนมไข่
เอาขนมปัง
เอาขนมปัง
ขนมปัง
แต่นี้นะป้านุชแกะให้แล้วนะป้านุชแกะให้แล้วนะเอาอะไร
ใครจะเอานี่ พี่ธีเอาไหม
เอา
นี่
แล้วก็
โอ้ เยอะแล้วเราอะ
มีอะไรขนมปัง
โอ๊ย
ขนมปัง
ใครเอาขนมปังมา
เป็นเด็กดีก่อน
ใครเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
เด็กดีต้องทำยังไงนะน่ารักยังไง
อย่างนี้
น่ารักยังไง โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเด็กดีแล้วหมุนด้วยนะหมุนตัวได้ไหม โอ้ไม่ลงข้างล่าง
ลงข้างล่างสิ
น่ากินเลย
เด็กดีต้องทำยังไง
น่ากินเลย
น่ากินจังเลย
ทำไมป้าเนยทำไมป้าเนยทำไมป้าเนยแกะให้เนี่ย
ทำไมป้านุชเพราะว่าพี่ธีน้องพีเด็กดีปะ เลยแกะให้ เอาอันไหนเอาอันนี้ไหม
ไม่เอา
ให้พ่อไม่เอาให้พ่อ
ให้พ่อให้พ่อกิน
มันไม่มีสตรอเบอรี่
<laughs> เดี๋ยวเอาให้ พี่ธี
ไม่มีสตรอเบอรี่
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมคะ
ไม่เอาๆก้มหัวด้วยโอเค
ไม่เอาคำว่าสวย
ไม่มีสตรอเบอรี่แล้ว
เดี๋ยวเทให้ครับเอาไหว้สวยๆโยเออก้มหัวด้วย อร่อยไหม
ไม่มีสตรอเบอรี่
เอาด้วยไหม
งั้นต้องมาไหว้พ่อละ ไหว้พ่อเดี๋ยวพ่อบีบสตรอเบอรี่ให้เอาปะ
อันนี้มายาวไป อันนี้มายาวไป
งั้นพ่อเอานะ เอาไหว้สวยๆไหว้สวยๆ
ไหว้พ่อสวยๆพ่อให้กิน
ไหว้พ่อก่อนสวยๆตานี่มองสตรอเบอรี่
ๆสวย ตามองนี่นะ
มีเยอะๆไหมเลย
อุ้ย
พอแล้วมั้ง
อุ้ยเดี๋ยวป้านุชนี่ก่อน พี่เทียมไหม
เอาไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอาสตรอเบอรี่เหรอ
ไม่น่าเชื่อ หรอกินแต่ขนมปัง
พ่อเอาเอง
ทีดู
มันต้องแม่กับพ่อแน่เลย
วีด้วย
ทำไมอ่ะ
แปะแปะ
ให้ทำอะไรนะ
แปะ
แปะให้พวกพ่อแบ่งให้เหรอ
ไม่ ให้เอาอันเนี้ยแปะของ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะนี่ของพ่อนะ
เป็นยังไงทำ
มาเอาของพ่อไปของพ่อไปของพ่อไปเอาของพ่อไหมมานี่มามานี่มามาเอามาป้ายไป
เอามาแปะแปะ
แปะมาแปะแปะ
ว้าว กินนะไม่ต้องอย่าใช้มือ
พิธีเอาไหมเอามาแปะพ่อไหม ไม่เอาเหรอครับ อร่อยไหมครับ
อันก็เราไปบ่พออยาก
เอาอีกไหม เอาแปะอีกไหม
พอแล้วครับ
ไปครับ
อันใหญ่ๆเบลล่าอย่างงี้ เอาเยอะๆอันใหญ่ๆเหรอ
อร่อยไหมครับ
อร่อย